สองสาม
มาอีกแล้วค่ะพี่เอศูนย์กระจายชามั้ยจังหวัดตากออเดอร์ปังสุดๆในช่วงนี
ตาก ปังม้าก
บอกเลยว่าร้านเราอยู่ตรงไหนคะพี่เอ
พิกัดนะคะอยู่ตรงร้านเกาะลอยนะคะร้านเอชาชิอยู่เกาะลอยนะคะตอนเย็นเจอกันที่ริมปิงตรงข้ามก๋วยเตี๋ยวไทยยี่สิบห้าบาทนะคะ
อ่ามีสองที่ใช่ไหมแล้วก็กำลังจะออกงานตอนนี้
ใช่ตอนนี้เหลือสองที่ ถูกต้องค่ะมีงานเกษตรแฟร์ที่สำเงานะคะที่ตำบลวังหมันนะคะไปได้เลยวันที่สิบสาม สิบสี่นี้นะคะ
ค่ะแล้วตอนนี้เริ่มมีลูกทีมหลายๆที่แล้วในจังหวัดตากเนาะ
ใช่ ตัวแทนเยอะมากสมัครเข้ามากันเรื่อยๆ
อ่าเลทส่งก็คือเท่ากันหมดทั่วประเทศเลย
เท่ากันค่ะเท่าเท่าเท่ากันเลย
มีน้ำชาแก้วฝาหลอดเหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวนะ
พร้อมทุกอย่างค่ะ
อ่านี่เลยรับพี่เอเตรียมถังน้ำแข็งมาพร้อมเดี๋ยวจะเริ่มขึ้นออเดอร์แล้ววันนี้กี่ถุงคะพี่เอ
พันสองร้อยค่ะแล้วก็น้ำมะพร้าวอีกสามร้อยขวดเอ้ยน้ำข้าวโพดน้ำข้าวโพดน้ำข้าวโพดอีกสามร้อยขวดขอโทษค่ะ
ข้าวโพด ข้าวโพดอีกสามร้อยขวดค่ะฝากอุดหนุนด้วยนะคะร้านพี่เอชาชีสร้านพี่เอนี่จะมีชีสด้วย
ใช่แล้วเอชาชีสนะคะมีชีสยืดๆเลย
ขายชีสด้วย อ่า ถ้าอยากเจอไหมคะคือจากฟังจากเสียงใช่ไหม
ใช่แล้วเสียงแจ๋นๆนะ <laughs> ริมปิงตอนเย็นเจอกันได้ค่ะ
อ่าริมปิงของตากเนาะใช่ไหมโอเคฝากอุดหนุนด้วยนะคะพี่เอชาชี
ถูกต้องครับริมปิงเมืองตาก จังหวัดตากนะคะ
ส